ทราบได้ยังไงว่าอยู่ดีๆมีกระดูกสันหลังไปกดทับเส้นประสาท
ไม่ค่ะคือ เวลาทำงานเนี่ยเจองานที่ยากจะเครียดแล้วก็จะพฤติกรรมเราก็จะนั่งแบบไม่ใช่นั่งอย่างนี้ก็ขาขึ้นบางอะไร จะเป็นประมาณนั้นละค่ะ
ก็อยู่ในท่าที่ผิดปกติ
ใช่ค่ะใช่
ที่สมควรแก่การนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ปวดรุนแรงแค่ไหนฮะจนสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้ว
คืออาการมันมาตอน59จากที่ไม่เคยหาหมอเลย
อ๋อด้วยการที่เริ่มจากปวดหลัง
ใช่ค่ะแต่ว่า
มาเริ่มก้าวไม่ออก
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เอะใจว่าเป็นอะไร
ค่ะแต่พอใกล้เกษียณก็เริ่มหาหมอแล้วหมอเขาก็บอกเป็นรองช้ำอีก
อืม
<laughs> รองช้ำก็ให้ยาแก้ปวดกับยาเคลือบกระเพาะ
อืม
ก็ไม่ดีขึ้นนัดอีก1 เดือน ก็ไปบอกคุณหมอค่ะไม่ดีขึ้นเลย
อ่า
ยังเหมือนเดิมขาก็ยังเจ็บเข่าก็ยังเจ็บ นะคะแล้วก็ ทำเอ็กซเรย์
ครับ
เอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นต้องไปทำ MRI
อืม
ก็หนัก <laughs> คือก็เจอว่ากระดูกสันหลังส่วนเอวทับเส้นประสาท
กระดูกส่วนหลัง
กระดูกสันหลังส่วนเอวทับเส้นประสาทค่ะ
กระดูกสันหลังส่วนเอวทับเส้นประสาท คุณหมอบอกรุนแรงไหมครับ
ไม่รุนแรงค่ะแต่ว่าเผอิญว่าจะเกษียณก็เลยบอกคุณหมอคะขอยาดีๆรักษาให้หายเพราะอีกหน่อยเบิกไม่ได้แล้วเขาบอกผ่าตัดอย่างเดียว
อ่า
ตั้งแต่นั้นก็ไม่ไปอีกเลย
คุณหมอบอกว่าทางออกที่ดีของตอนนั้นคือผ่าตัด
ค่ะ คือผ่าตัด ค่ะ
ผ่าตัดเพื่ออะไรครับอาจารย์
คือถ้าสมมุติว่ากระดูกมันเสื่อมมากๆเขาอาจจะเปลี่ยนหมอนรองกระดูกให้ไงคะ
อ๋อเป็นหมอนเทียมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ไปจัดมันใหม่
คือเขาก็จะเอาอันที่เสียนะออกแล้วก็ใส่หมอนรองกระดูกเทียมเข้าไปให้
แล้วมันยังจะดี
มันก็ทำงานได้เหมือนกันค่ะ
ทำไมไม่ทำฮะ
กลัวกลัวคำว่าผ่าตัดมากจนมาพบ นี่นะคะบิมนะคะ
จนมาพบนี่หมายถึงว่าแสวงหาด้วยตัวเองหรือมีคนแนะนำ
ดู ไม่ค่ะดูทีวีค่ะแล้วก็โทรเข้าบริษัท
อ๋อเห็นเราจากสื่อทีวี
ค่ะแล้วก็โทรเข้าบริษัทนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็บอกว่ามีประชุมวันที่9กุมภาพันธ์2550จำได้แม่น
อืมอืม
<laughs> แล้วก็เริ่มกินวันที่10เลยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
กินสูตรสี
ชมพูค่ะ
สีชมพูเพื่อหวังว่าจะ
ค่ะ หาย
ทำให้อาการปวดหาย
ค่ะ
แล้วก็ กระดูกของเรากลับมาอยู่ในสภาพปกติด้วย
ก็คิดว่าอย่างนั้น
เชื่อมั่นเลยเหรอฮะตอนนั้น
ก็เชื่อมั่นนะคะ <laughs> เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีทางเลือกแล้วเราก็เลยเชื่อมั่นแล้วก็ดูจากทีวีด้วยนะคะ
อืม ครับ ทานมาเท่าไหร่จนรู้สึกว่าสิ่งที่เราเชื่อมันถูกต้อง
ทานประมาณ ขวดที่สองขาเริ่มมีแรงที่ก้าวขึ้นบันไดได้
ครับ อือฮึ
จากที่ก้าวแล้วแบบเหมือนไม่พ้นนะคะ
ไม่พ้นไม่ถึง
ใช่ค่ะใช่
พอเข้ากระปุกที่สองก็ประมาณ15วัน
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งเดือน
ก็เริ่มมีแรงก็กำลังใจเราก็มานะคะ
อืม
ว่าต้องทานต่อ
การล้าหรือว่าไม่มีแรงเป็นยังไงฮะ
ดีขึ้นหมดเลยค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตปกติได้เพียงแต่ว่าณตอนนี้ก็เหลือแค่เจ็บเข่าบ้างทานน้ำมังคุดด้วยนะคะ
ทานน้ำมังคุดด้วย
ครับก็จะ
ค่ะ
นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันครับอย่างดี
อย่างนี้ต้องทานสูตรสีชมพูต่อเนื่องยังไงครับอาจารย์เพราะตอนนี้เธอยังทาน
ผมว่าถ้าดีขึ้นก็ลดลงได้นะลดลงเหลือเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดก็แล้วกันนะครับ
อืม
แล้วถ้าอยากจะให้มีภูมิต้านทานเพิ่มมากขึ้นโดยไม่มีน้ำมังคุดมาช่วยนะ
ครับ
ก็เป็นสีเขียวกับสีชมพู
อืม
สีเขียวตอนเช้าสีชมพูตอนเย็นนะเพราะสีเขียวมันก็จะไปสร้างมวลกระดูกแล้วก็ทำให้มีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้น
อ่า ครับ
ส่วนสีชมพูก็สร้างมวลกระดูกพร้อมกับลดอาการอักเสบไปในตัว
อ่า
นะฮะก็แต่ว่าต้องใช้คนละเวลากัน
นะฮะ อืม